เขาเนี่ยติดพนันงอมแงมในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนตั้งแต่เริ่มโหลดแอปทาวเซนเลือกที่จะลุ้นกับอบายมุขไปทีละบิลทีละบิล จนรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เสียเงินคืนเดียวไปถึง 46,000 ปอนด์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยแบบหยาบๆนะครับปอนด์ละ 50 บาทเนี่ยคืนนั้นเนี่ยแอนดรอสทาวเซนชิปหายไปกว่า 2.3 ล้านบาท เรียกว่าเสียบ้านทั้งหลังในคืนเดียว
CraftBall กลั่นเรื่องเล่าเข้าถึงคุณ
สวัสดีครับ และนี่คือ CraftBall กลั่นเรื่องเล่าเข้าถึงคุณกับผมแมลงปอนะครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ CraftBall ของเรานะครับ เรายังมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะกลั่นมาให้ทุกคนฟัง รับรองว่ากดติดตามไว้เราจะมีเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังแน่นอนครับ และเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงข่าวที่เป็นกระแสในฟุตบอลบ้านเรา นั่นคือการย้ายทีมมาร่วมในไทยลีกของอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ผ่านการโลดเล่น บนเวทีพรีเมียร์ลีกมามากมาย ชื่อของเขาคือแอนดรอสทาวเซนนั่นเองครับแอนดรอสทาวเซนเนี่ยตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมพลังกาญจน์ ทีมในไทยลีก1บ้านเราในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ดีมากๆที่ใครๆเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่าการย้ายมาของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมเขาถึงมาเล่นที่นี่ ในวัย 34 ปีหลายคนคงน่าสงสัยว่าเอ้ย อันนี้หมดสภาพหรือยังนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคลาสของทาวเซนเนี่ยผมว่าในวัย 34 เล่นในไทยลีกได้สบายๆ แต่ว่าวันนี้ครับเรื่องที่เราเนี่ยกลั่นมาให้ทุกคนฟัง ก็คือเรื่องอีกมุมหนึ่งของแอนดรอสทาวเซนที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ แต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศมาแล้ว ทุกคนรู้ไหมครับว่าแอนดรอสทาวเซนเนี่ยที่เป็นยอดแข้งระดับพรีเมียร์ลีก เคยติดพนันจนกระทั่งถูกแบนมาแล้ว 1 ฤดูกาลหรือ 12 เดือนเต็มๆ แต่เรื่องราวเรื่องนี้ที่เราจะหยิบมาเล่าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะดิสเครดิตหรือว่าสร้างกระแสแง่ลบให้กับนักเตะนะครับ แต่เราอยากจะยกมาเป็นกรณีศึกษา เพราะว่าแอนดรอสทาวเซนเนี่ย เคยติดพนันแล้วก็ถูกแบน แต่เขาทำยังไงเพื่อที่จะกลับมาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าประสบการณ์การเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ เอเวอร์ตัน นิวคาสเซิล ลูตันทาวน์ คริสตัลพาเลซ สโมสรเหล่านี้เป็นชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วครับ การที่นักเตะคนนี้เนี่ยติดพนันโดนแบนแต่ยังกลับมาเล่นสโมสร พวกนี้ได้เนี่ยแสดงว่า ใจของเขาต้องไม่ธรรมดา เรื่องราวของแอนดรอสทาวเซนจะเป็นยังไงกดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ เส้นทางการชื่นชอบเกมลูกหนังของทาวเซนเนี่ยนับเริ่มมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเด็กอยู่นะครับ เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าย่านชิงฟอร์ด อยู่ตรงข้ามกับสนามซ้อมของอาร์เซนอลนั่นเองครับ กิจกรรมทั่วไปในยามว่างของเขาเนี่ยก็หนีไม่พ้นการเล่นฟุตบอล แล้วก็ซื้อฟิกเกอร์นักเตะมาเล่นพร้อมกับสมมุติสถานการณ์ซื้อขาย หากวันไหนเนี่ยอยากจะพักอยู่ในบ้าน ทาวเซนเองเนี่ยเป็นคนที่หลงไหลอะไรแล้วเสพติดการกระทำที่เขาชอบทำแบบจริงจังเนี่ยก็จะมีใจที่อยากจะเอาชนะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเขานะครับเคยมีความฝันร่วมกับพี่ชายของเขาที่เป็นไอดอลในวัยเด็ก ว่าจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าพี่ชายของเขาหรือว่าเคอร์ติสเนี่ยนั้นด่วนจากโลกไป เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ในขณะที่กำลังจะเดินทางไปแข่งเกมระดับ semi-pro ที่เมืองลูตัน บาดแผลเล็กๆในใจของทาวเซนเนี่ยอาจจะเริ่มแต่ตอนนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยขาดที่ปรึกษาขาดคนที่ไว้ใจได้ ขาดคนที่คอยประคับประคอง แต่ด้วยความสามารถอันโดดเด่นของเขานะครับที่ติดตัวมาเป็นพรสวรรค์เนี่ยแอนดรอสทาวเซนสามารถเอาตัวรอดได้ครับเขาเกือบจะได้ขึ้นชุดใหญ่ของตอตแนมฮอสเปอร์ได้ตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อพื้นที่ตำแหน่งของแอนดรอสทาวเซนมันเต็มเนี่ยเพราะว่าเขาเล่นเป็นปีกเล่นเป็นตัวรุกใช่ไหมครับทำให้โอกาสในการที่จะขึ้นชุดใหญ่ของเขาเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่มันต้องทำคืออะไรครับในวงการฟุตบอล ถ้าคุณยังเป็น academy คุณอยากจะมีประสบการณ์นั่นคือการปล่อยตัวออกไปให้ทีมอื่นยืมนั่นเอง แต่กว่าที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยจะให้โอกาสเขาอย่างจริงจังในการมาเล่นให้กับชุดใหญ่ของทีมเนี่ย ก็ใช้เวลาไปถึง 4-5 ปีเลยนะครับที่เขาต้องถูกปล่อยออกไปเนี่ยเป็นนับ10สโมสรเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับสำหรับเด็กอายุวัย 17 18 19 ที่กำลังเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยการที่ต้องพเนจรถูกยืมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าโอกาสของตัวเองจะมาเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเขาในตอนนั้นนะครับ และแอนดรอสทาวเซนเนี่ยก็เคยผ่านการพักอยู่โรงแรมม่านรูดที่เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของผับ โดยที่เขาเนี่ยต้องกินอาหารจากเมนูร้านเหล้าเกือบทุกวันนะครับ ก็จะมีแค่เมนูที่เป็นสเต็กหรือเป็นมันฝรั่งทอด แต่ก็น่าแปลกนะครับที่เขาเนี่ยไม่ค่อยกินเที่ยวดื่มหรือว่าเป็นสายปาร์ตี้เลย จากนิสัยส่วนตัวของเขาเนี่ยที่ชอบหมกอยู่กับห้อง หรือว่าทำอย่างอื่นมากกว่า เช่น การเล่นฟีฟ่าเพื่อฆ่าเวลานั่นเอง ชีวิตการเล่นในลีกรองของแอนดรอสทาวเซนนะครับเขาต้องเห็นนักเตะแต่ละคนลงสนามแบบเดิมพันด้วยอนาคต ของการอยู่รอดของครอบครัว แล้วแน่นอนครับว่าเรื่องรายได้นั้นสำคัญมากๆ เพราะยิ่งเป็นลีกรองเนี่ยยิ่งจ่ายเงินน้อย แล้วก็มีบางคนเนี่ยที่หลงผิดไปกับการพนัน ซึ่งเขาเนี่ยเห็นจนชินตา แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่แล้วในคืนหนึ่งครับชีวิตของแอนดรอสทาวเซนต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะว่าคืนนั้นเนี่ยแอนดรอสทาวเซนเปิดทีวีดูแล้วเห็นโฆษณาของแอปพลิเคชันหนึ่งที่โฆษณาว่าถ้าคุณมาเล่นพนันเนี่ยเรามีเครดิตให้ฟรี เขาจึงตัดสินใจลองโหลดแอปนี้มาเล่นเพื่อฆ่าเวลาเล่นแก้เบื่อ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร ใช่แล้วครับแอนดรอสทาวเซนเลือกที่จะก้าวเข้าสู่อบายมุขที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งของคนที่ชอบเอาชนะแบบเขาแน่นอนครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าแอนดรอสทาวเซนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอาชนะมากๆ อย่างตอนที่เขาเล่นเกมฟีฟ่าเนี่ยตาไหนที่เขาแพ้เขาก็จะออกไปฝึกฝน แล้วก็กลับเข้ามาแก้แค้นจนเอาชนะ หรือถ้าพูดถึงการตีปิงปองเนี่ยถ้าเขาแพ้เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะฝึกจนกลับมาเอาชนะได้นี่แหละครับคือนิสัยความชอบเอาชนะของแอนดรอสทาวเซนแต่ทีนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขาเล่นพนันแล้วเขาแพ้ล่ะสิ่งที่จะตามมาคืออะไร แน่นอนครับเขาต้องเล่นจนเอาชนะให้ได้ และสิ่งที่เขาทำนะครับมันก็เป็นแค่ความฝันหลอกเด็กที่ไม่เคยเกิดขึ้น เขาเนี่ยติดพนันงอมแงมในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนตั้งแต่เริ่มโหลดแอป และเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มร้ายแรงจนถึงขนาดที่คืนหนึ่งในเบอร์มิงแฮมก่อนเกมเพลย์ออฟเลื่อนขึ้นสู่ชั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาไม่ยอมหลับยอมนอนเลยนะครับทาวเซนเลือกที่จะลุ้นกับอบายมุขไปทีละบิลทีละบิล จนรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เสียเงินคืนเดียวไปถึง 46,000 ปอนด์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยแบบหยาบๆนะครับปอนด์ละ 50 บาทเนี่ยคืนนั้นเนี่ยแอนดรอสทาวเซนชิปหายไปกว่า 2.3 ล้านบาท เรียกว่าเสียบ้านทั้งหลังในคืนเดียว แต่ที่ตลกร้ายกว่านั้นครับ ตัวของเขาในตอนนั้นเนี่ยมีรายได้เพียงแค่ 3,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง ชีวิตของเขาเนี่ยตกต่ำถึงขีดสุดเลยครับ มันทำให้เขารู้สึกดำดิ่ง ไม่อยากจะทำอะไรเลย ถึงแม้กระทั่งสโมสรเนี่ยจะมีกิจกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยต้องไปพบปะแฟนๆเขาก็เลือกที่จะหันหลังให้ เพราะว่าเขาเพิ่งเสียเงินก้อนโตไป และตัดสินใจปิดโทรศัพท์มือถือแล้วนอนหลับไปซะดื้อๆแบบนั้นเลยครับ จนในที่สุดนะครับ FA หรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็จับได้ว่าเขาเนี่ยแอบเล่นพนันในที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับสำหรับนักกีฬามืออาชีพ บทลงโทษของเขาที่ได้รับในตอนนั้นเนี่ยคือการถูกลงโทษแบน 12 เดือน แต่ว่ารอลงอาญาไว้ก่อน พร้อมกับต้องเข้าบำบัดการติดพนันระหว่างนั้นให้หายขาด ระหว่างนั้นในช่วงแรกนะครับเขาก็ยังมีอาการขัดขืนต่อต้านด้วยเสียงในหัวว่าเขาเนี่ยไม่ได้ติดพนัน การพนันอาหารที่ติดเขาไม่ใช่สิคือเขาไม่ได้ติดพนันนะเขาพยายามเถียงแบบนั้นมาโดยตลอด แต่พอเขารับการบำบัดไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ แล้วก็พยายามจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำอย่างเช่นการตามล่าโปเกมอนหรือว่าการเล่นโปเกมอนโกนั่นเอง เพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยลืมนึกถึงเรื่องการพนันได้ และสุดท้ายครับความพยายามของแอนดรอสทาวเซนก็ไม่ได้สูญเปล่า เพราะหลังจากที่เขากลับตัวกลับใจหันมาทุ่มเทให้กับฟุตบอล 100%เพียงแค่ปีเดียวครับ เขาก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้สำเร็จ แถมยังยิงประตูได้ตั้งแต่การลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแรก ที่อังกฤษเนี่ยถล่มมอนเตเนโกรไปขาดลอย 4-1 หลังจากนั้นครับก็เข้าสู่ช่วงพีคกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีแกนหลักอย่างลูก้าโมดริชแล้วก็แกเรตเบลนำทัพ สุดท้ายครับแม้ว่าปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บจะเล่นงานเขาทำให้ช่วงที่เขาต้องอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มเขาตกลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ด้วยใจที่อยากจะชนะของแอนดรอสทาวเซนครับพอเขาย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซเขากลับโชว์ผลงานได้ดี และเป็นตัวหลักของทีมในช่วงหนึ่งเลยนะครับ จนกระทั่งสู่ช่วงที่เขาเนี่ยเริ่มโรยลา ก็ย้ายไปอยู่กับลูตันทาวน์และในปัจจุบันนะครับเรื่องปัญหาของการลงทะเบียน หรือเรื่องปัญหาของสัญญากับอัลตายาสปอร์เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเล่นได้ไม่เต็มที่ จนตัดสินใจมาอยู่กับพลังกาญจน์ FC ในปีนี้นั่นเอง เรื่องราวของแอนดรอสทาวเซนเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะครับสำหรับคนที่หลงผิดแต่ยังกลับตัวมาได้อย่างรวดเร็ว ขุดหลุมให้ตัวเองตกลงไป ก็ยังขุดตัวเองขึ้นมาได้อีกครั้ง ถือว่าแอนดรอสทาวเซนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งก็มีน้อยคนนะครับที่จะยอมเปิดหน้า เปิดอก เปิดใจ พูดเรื่องแบบนี้ในเรื่องที่ดูจะเป็นเรื่องลบสำหรับตัวเองเนี่ยต่อหน้าสาธารณชน เพื่อเป็นบทเรียนให้กับทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าการตัดสินใจหลงผิดเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ ผมเชื่อนะครับว่าเคอร์ติสพี่ชายของเขาที่ดูอยู่บนสวรรค์เนี่ยพอมองลงมาเห็นน้องชายตัวเองเนี่ยก็คงต้องรู้สึกภูมิใจไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ CraftBall กลั่นเรื่องเล่าเข้าถึงคุณใน EP นี้นะครับ เพื่อนๆแหละครับ คิดว่าแอนดรอส ทาวน์เซนด์มาเล่นที่ไทยลีกแล้ว จะสร้าง Impact จะสร้างปรากฏการณ์อะไรได้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ และอยากให้พวกเรากลั่นเรื่องราวแบบไหน บอกพวกเราได้เลย เดี๋ยวพวกเราจะจัดให้แน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามในทุกช่องทางของ CraftBall นะครับ เรายังมีเรื่องเล่าแบบนี้อีกมากมายที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ